องค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุบังพวน ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลพระธาตุบังพวน อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย จัดเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลขนาดกลาง องค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุบังพวน ก่อตั้งขึ้นเมื่อ วันที่ 23 กุมภาพันธ์ พศ 2540 ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย ซึ่งได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา ลงวันที่ 25 ธันวาคม 2539 และใช้เป็นศูนย์กลางการพัฒนาในเขตตำบลพระธาตุบังพวน คณะผู้บริหารนำทีมโดย นายพิทักษ์สุรถิต นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุบังพวน นายสมบูรณ์มินสิงห์ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุบังพวน นายยุทธพงษ์เหมชัย รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุบังพวน และนายสุนทรคินาพิษ เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุบังพวน หัวหน้าส่วนราชการองค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุบังพวน สิบตำรวจโทณทัศน์สิริสมบัติ ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุบังพวน นายสุดใจกุประดิษฐ์ รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุบังพวน นางสาวพิมพัชชายอดประทุม หัวหน้าสำนักปลัด นายพิธานปะเมธา ผู้อำนวยการกองช่าง นางจุธาทิพย์วงมีแก้ว ผู้อำนวยการกองคลัง นายพิทักษ์พงศ์พรหมพิทักษ์ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม นางสาวอมรรัตน์บุตรดี รักษาราชการผู้อำนวยการกองการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม สถานที่ท่องเที่ยวในตำบลพระธาตุบังพวน วัดพระธาตุบังพวน ตั้งอยู่ที่บ้านพระธาตุบังพวน ตำบลพระธาตุบังพวน อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย ภายในวัดมีกลุ่มโบราณสถานแบ่งออกเป็นธาตุเจดีย์ขนาดต่างๆ 15 องค์ วิหารสามหลัง อุโบสถหนึ่งหลัง สระน้ำ บ่อน้ำโบราณ และเป็นเนินดินโบราณสถานที่ยังไม่ได้ขุดแต่งอีกหลายแห่ง สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดหนองคาย วัดโพชัย หรือวัดหลวงพ่อพระใส สะพานมิตรภาพไทยลาว ตลาดอินโดจีน หรือตลาดท่าเสด็จ งานเทศกาลบั้งไฟพญานาค ศาลาแก้วกู่